Good morning, everyone. My name is Praethong Pukra. Today is English Quote. Be a voice, not an echo. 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 แปลว่าจงเป็นต้นเสียงนะคะ อย่าเป็นเพียงเสียงสะท้อนค่ะ ยังไงวันนี้เริ่มต้นวันใหม่กันอย่างสดใสเลยนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ Be a voice, not an echo. แปลว่า Be a voice, not an echo. แปลว่าจงเป็นต้นเสียงนะคะ อย่าเป็นเพียงเสียงสะท้อนค่ะ ยังไงวันนี้เริ่มต้นวันใหม่กันอย่างสดใสเลยนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ Be a voice, not an echo. Be a voice, not an echo. Be a voice, not an echo. Good morning, everyone. My name is Praethong Pukra. Today is English Quote. Be a voice, not an echo. จงเป็นต้นเสียงนะคะ อย่าเป็นเพียงเสียงสะท้อนค่ะ Be a voice, not an echo. Be a voice, not an echo. แปลว่า จงเป็นต้นเสียงนะคะ อย่าเป็นเพียงเสียงสะท้อนค่ะ Be a voice, not an echo. Good morning, everyone. My name is Praethong Pukra. Today is English Quote. Be a voice, not an echo. จงเป็นต้นเสียงนะคะ อย่าเป็นเพียงเสียงสะท้อนค่ะ ยังไงวันนี้เริ่มต้นวันใหม่กันอย่างสดใสเลยนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ